ครับวันนี้เราจะมีทีมออกพันธกิจนะครับ เพราะว่าเราเป็นห่วงพี่น้องที่อยู่ในต่างอำเภอนะฮะในสมุทรปราการเราก็จะมีคริสตจักรลูกของเราที่อยู่ทางบางบ่อบางเสาธงนะฮะมีเรามีคริสตจักรอยู่ทางโน้นด้วยนะครับและเราก็มีคริสตจักรที่อยู่ทางโซนฝั่งพระสมุทรเจดีย์พระประแดงนะฮะเราก็เลยวันนี้เราก็เลยจัดทีมพันธกิจนะครับสามทีมเลยนะฮะจัดไปช่วยทางจังหวัดฉะเชิงเทราด้วยอีกทีมหนึ่งนะครับแต่ละทีมก็เขาก็จะมีทีมออกไปประมาณทีมละสิบกว่าคนนะบางทีมก็อาจจะยี่สิบกว่าคนก็มีนะเพราะว่านะพี่น้องที่ความหวังสมุทรปราการเราทุกคนก็มีความตื่นตื่นตัวกับการได้ออกไปทำพันธกิจกันนะครับไปช่วยสนับสนุนงานของพระเจ้าในคริสตจักรในต่างอำเภอนะฮะเราระหว่างตอนนี้รอกันอยู่นะรอทีมฉะเชิงเทรานะที่ไปฉะเชิงเทราไปละสามคันรถนะครับ แล้วก็ทีมที่จะไปบางบ่อบางบ่อนี้กี่คันรถนะ
ไปแล้วสองเหลือหนึ่งค่ะ
อ๋อไปแล้วสองคันรถเหลืออีกหนึ่งคันรถอ๋อเป็นสามคันรถนะบางบ่อนะอ่าแล้วก็เหลือทีมพระสมุทรเจดีย์นะทีมทีมพระสมุทรเจดีย์นี่ผมจะนำทีมไปนะฮะก็จะมีน้องๆทีมเหล่านี้ไปด้วยนะครับ วันนี้เราจะลุยภารกิจกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีค่ะ
นี่ทีมนี้ไปไหนนะครับ
ไปบางบ่อค่ะ
บางบ่อโอ้โหเต็มคันรถเลยใช่ไหมเห็นบอกว่าตอนนี้ล่วงหน้าไปแล้วสองคัน
ค่ะกำลังตามไปอีกหนึ่งคันค่ะ
นะฮะ อ่าอันนี้คันที่สามนะทีมนี้ไปช่วยทางฝั่งบางบ่อและบางเสาธงนะฮะ
ค่ะ
อ่าภารกิจของเราวันนี้ต้องฟื้นฟูนะครับ
ค่ะ
เอาละครับมีปลั๊กเป็นคนขับนะฮะวันนี้นะโอเคเอาละนะขอฟื้นฟูเดินทางปลอดภัยกันทุกคน
อ่า
ครับพระเจ้าอวยพรนะครับ
สู้ๆค่ะ
อาจารย์สายเดือนได้ไปกับเราไหมครับเนี่ย
ไม่ได้ไปค่ะเฝ้าปากน้ำค่ะ
ไม่ได้ไปนะ เพราะว่าต้อง ต้องดูแลที่นี่ต่อนะอ่ะงั้นอวยพรพวกเราหน่อยเร็ว
ขอพระเจ้าอวยพรทุกทีมให้เกิดผลไปฟื้นฟูทุกที่ทุกแห่งนะคะ ที่ฉะเชิงเทราก็ฟื้นฟูที่พระสมุทรพระประแดงก็ฟื้นฟูบางบ่อบางเสาธงนะคะ วันนี้ทีมของเราส่งมิชชั่นนารีน้อยๆออกไปทำการของพระเจ้า เชื่อว่าเกิดผลแน่นอนค่ะ
โอ้ยมีปู
เอาละทีมพระสมุทรเจดีย์พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้ว นี่ฮะเป็นทีมพันธกิจของเรานะฮะที่กำลังจะเดินทางกันไปนะครับ มีโชเฟอร์หนุ่มน้อยคนนี้เองนะครับเป็นโชเฟอร์ขับรถนี่ฮะทีมพันธกิจเรานะฮะมีวัยวัยใสทั้งนั้นเลยนะครับนี่นะฮะ วัยใสกันหมดเลยนะฮะทุกคนหัวใจร้อนรน ไปรับใช้พระเจ้ากันนะครับ สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
อาจารย์สมพร
ครับ
โอ้
อาจารย์กินอะไรไหมครับ
คริสตจักรนี้ คึกคักมากเลยเนี่ย เต็มไปด้วยเด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคึกคักอยู่
ๆเป็นเป็นคริสตจักรพรมแดงนะฮะที่นี่เรียกว่าเป็นคริสตจักรพรมแดง นะเพราะว่าปูด้วยพรมสีแดง
ว้าว
เต็มทั้งโบสถ์เลย โอ้มีคีย์บอร์ดด้วยแล้วใครเล่นน่ะ
ยังไม่มีคนเล่นนะอาจารย์มีแต่เด็กซ้อมมือเท่านั้นฮะ
เหรอ อ๋อ อ่าวันนี้ทีมราชการเรามีครบทีมไหมเนี่ย กีตาร์ นักร้อง
มือเขา เขาห้องก็มี
อ่า เข้าห้องอ่า
บรรยากาศอาหารเที่ยง ที่คริสตจักรพระสมุทรเจดีย์นะครับ เราก็มี แม่ครัวนะครับ
แม่ครัวพระสมุทรเจดีย์ของเราคุณแม่ทั้งสองท่าน
เรียกว่า ระดับ มืออาชีพนะครับ
คุณแม่
เคยขายส้มตำมาก่อนนะครับ
คุณแม่ประไพกับคุณแม่นอมของเรา
แม่ยายนอมนะครับโอเค โอ้โหนะครับ
เอาแล้วตอนเย็นเขาจะมาไหม
อร่อยไหมครับอร่อยไหม
อร่อยครับอร่อย
อร่อยมากเลยใช่ไหมฮะสุดยอดเลยนะครับ พี่แม็กอร่อยไหมครับพี่แม็ก โอ้โหนะครับแม่บอกแค่ยกมืออย่างเดียวกำลังเต็มปากอยู่ในข้าวนะครับ นะครับหนุ่มๆสาวๆเราเรา อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
โอ้โห
เฮ้ยข้าวนี่อร่อยนะข้าวอะไรเนี่ย
ข้าวข้าวหอมบ้านพี่ยันเลยฮะ
เนาะ
ข้าวหอมบ้านอุบลอุบลจากอุบลเลย
โอ้จากบ้านเลยเหรอ
ของแพรเลยครับ
พี่ยัน
ครับนี่คือ
พูดเล่นนะไม่ต้องกลัวหรอกมันมีเยอะ
บรรยากาศการสามัคคีธรรมนะครับวันนี้มาเยี่ยมโบสถ์ บางบ่อนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าวันหนึ่งนะโบสถ์ที่บางบ่อมันเยอะขึ้นขนาดนี้โอ้โห
โอ้
มันจะสุดยอดแค่ไหน
ยังไงอาจารย์ติ๊กนะ เราอิ่มฝ่ายวิญญาณแล้วฟังคำเทศน์แล้วต่อไปเราก็จะมา อิ่มฝ่ายร่างกายนะฮะ โอ้นี่คือภาพบรรยากาศนะฮะ อิ่มหนำสำราญนะครับวันนี้บางบ่อนะฮะ โดยพี่หยาดของเรานะครับ วันนี้หลายคนได้อิ่มอกอิ่มใจนะครับ มาเยี่ยมนะครับ รักผูกพันไม่ทอดทิ้งกันนะครับ นี่น้องๆบางบ่อนะฮะอาจารย์วินะครับวันนี้ขอบคุณพระเจ้า ครับทุกคนนะฮะตื่นเต้น ชื่นชมยินดีนะฮะ ดูนุ่มนะฮะหน้าตานี่โอ้อิ่มอร่อยอิ่มเอิบนะฮะ นะครับ ฟื้นฟูมากวันนี้ โอ้โหเห็นไหมฮะ
เมื่อสองสามปีที่แล้วหญิงก็เหมือนแบบไปรับใช้พระเจ้าแต่ก็เหมือนกับบางทีเราไม่ได้เต็มที่ เออเราไม่ได้เต็มที่นี่คือบางทีเราอยากเข้าร่วมดาวิดก็เข้าไม่ได้เนื่องจาก เอ่อ ลูกสาวของหญิงอ่ะเขาเป็นโรคลมชัก
โอ้พระเจ้าอวยพรพระเจ้าดูแลเราอย่างดีนะคะก็อยากให้หนุนใจพี่น้องเนาะว่า ขอให้เราที่จะเชื่อ วางใจกับพระเจ้าขอให้เราที่จะเหยียดตัวเองออกเพื่อพระเจ้าจริงๆ
ครอบครัวของแนทกับพี่หมูเนี่ยเนาะเมื่อก่อนไปไหนส่วนใหญ่จะเห็นแต่แนทใช่ไหมแต่ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา New Era จริงๆไปไหนพี่หมูไปด้วยนะคะพี่หมูสนับสนุนภรรยา นะเป็นสามีที่น่ารักแล้วปีใหม่เมื่อก่อนใช้มอเตอร์ไซค์ในการขับรถไปรับใช้พระเจ้า อยู่ดีๆพระเจ้าอวยพรได้อะไรมาคะ
ได้รถยนต์ค่ะ
ได้รถยนต์เสียเงินกี่บาทคะ
ไม่เสียเลยสักบาท
ศูนย์บาทได้รถยนต์มาฟรีๆเลยนะคะ
ผมเนี่ยตั้งใจมากพี่น้องครับที่เราจะสร้างวิญญาณพันธกิจให้มีอยู่ในท่ามกลางคนของเราทุกคนเอกลักษณ์อันโดดเด่นของคริสตจักรความหวังเนี่ยก็คือการทำพันธกิจ ตั้งแต่อดีตการตั้งแต่ยุคเริ่มต้นเนี่ยนะฮะเราทำพันธกิจกันแบบโอ้โหพี่น้องคิดดูสิครับเราเราไปบุกเบิกพันธกิจในจังหวัดนั้นจังหวัดนี้อำเภอต่างๆเราลุยไปบุกเบิกวิญญาณแบบนี้คือวิญญาณที่โดดเด่นอยู่ในครอบครัวความหวังเรานะฮะ นั้นวันเวลาผ่านไปเนี่ยถ้าเราไม่รักษาวิญญาณพันธกิจเนี่ยมันวิญญาณแบบนี้จะหายไป นะครับหลายที่หลายแห่งอาจจะวิญญาณหายไปแล้วก็ได้ก็คือคนไม่มีวิญญาณเลยให้ไปรับใช้พระเจ้าไปพันธกิจไปประกาศไปอะไรเนี่ยบางคนไม่มีภาระใจแต่เราเห็นในท่ามกลางพี่น้องเราเนี่ยโอ้พี่น้องวันนี้อย่างวันนี้เห็นชัดเลยนะ พี่น้องทุกคนมีความตื่นเต้นในการไปทำพันธกิจกันน่ะ นี่คือวิญญาณพี่น้องเป็นวิญญาณนะฮะและเราจะรักษาวิญญาณแบบนี้ไว้ให้ดีเอเมนไหมอ่าในที่ไหนไม่มีแต่สมุทรปราการยังไงต้องมีเอเมนไหมวิญญาณพันธกิจเราจะออกพันธกิจแบบนี้เรื่อยๆนะฮะเราจะหมุนเวียนกันไปในที่ต่างๆนะครับ
ใจที่หมดหวัง ทุกอย่าง จงเข้ามา พระองค์เป็นน้ำ แห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต